เดี๋ยวให้ดูต้นกล้ามะเขือตอแหล ตอแหลลูกสีเขียวๆนะ ที่เป็นพวงๆนะ ถ้าเก็บไม่ทันนี่ก็แก่ไวๆเนี่ย ย้ายต้นกล้าแล้ว พอดีมีปัญหานิดนึงเนี่ย ตรงนี้ ตายทยอยตาย จริงๆงอกเยอะนะ งอกดีด้วย เป็นเมล็ดพันธุ์เก็บเอง เป็นมะเขือแบบพันธุ์เปิด เราเก็บเมล็ดพันธุ์เองได้ จะย้ายออกมาก่อน ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นที่ดินปะ ความเค็มของดินน่าจะเป็นดินแบบดินปุ๋ยหมักหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่ถ้าดินแบบนี้นะ มันสำหรับย้ายต้นกล้าหรือปลูกต้นกล้าผักในกระถาง แต่ถ้าเพาะจากเมล็ด เพาะเมล็ดพันธุ์มันจะไม่ค่อย work ไม่ค่อย work อันนี้ก็เป็นดินปลูกแล้วก็ดินย้ายต้นกล้า อันนี้ดี นี่ดินนี้ดี ราคาประมาณรวมภาษีด้วยก็ประมาณหนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อยเยน อันนี้ดินที่ใช้ก็ประมาณเกรดกลางๆ ห้าร้อยหกร้อยเยนรวมภาษีด้วย นะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ ค่ะหลังจากย้ายของมะเขือตอแหลแล้วก็มะเขือเปราะเสร็จ ก็จะมีมะเขือคางกบถาดนี้เนาะคางกบถาดนี้ต้องรีบย้าย ไม่รู้วันนี้จะย้ายหมดหรือเปล่า ถ้าไม่หมดก็พรุ่งนี้ต่อทำต่อให้เสร็จ แล้วก็มะเขือเปราะของสอนแดง ถาดนี้นี่ดินนี้กังวล แล้วอันนี้ก็มะเขือรักบี้นี่มะเขือตอแหลลูกกลมๆยาวเอ้ยลูกเรียวๆยาวๆเนี่ยเนี่ยเริ่มจะมีปัญหาแล้ว ยาวๆสีเขียว บางคนก็เรียกตอแหล บางคนก็เรียกรักบี้หรือรับบี้มั่งเนี่ยถาดนี้ถ้าย้ายหมดน่าจะประมาณสองร้อยกว่า อันนี้ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบเมล็ดพันธุ์ตอนที่เพาะเนาะ เวลาย้ายจริงๆอาจจะประมาณร้อยกว่า อันนี้ก็ไม่น่าจะเกินสองร้อยหรือสามร้อยประมาณนี้ เอาถาดนี้ก่อน ถาดนี้เก็บไว้ก่อนทยอยทยอยทำให้หมด ตอนแรกว่าจะรอนะ ประมาณสักสามสี่วันทีนี้ไม่รอแล้ว กลัวมันตายหมด ต้นกล้าเขาก็โอเคใช้ได้ไม่น่ามีปัญหา ต้องรีบเปลี่ยนดิน มะเขือเปราะมันจะโตไวก็เลยเพาะช้ากว่าพริก พริกจะใช้เวลานานกว่าจะเพาะเอ้ยกว่าจะงอกไม่ใช่กว่าจะเพาะ เลยเพาะออกก่อน ส่วนมะเขือนี่มันงอกไว ก็เลยเพาะออกมาช้า เนี่ยถ้าย้ายต้นกล้าประมาณสองอาทิตย์นี่มันติดดีเนี่ย อากาศเริ่มอุ่นเนี่ย พร้อมปลูกเลยเนี่ย ถ้าสมมติชาวสวนที่เขาปลูกแบบข้างนอกเขาคุมอุโมงค์ด้วยเนาะทำแบบ อุโมงค์ทงเนรุภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกทงเนรุเนาะ หรือ greenhouse เล็กๆเนี่ยเขาจะเริ่มประมาณวันที่สี่ที่ห้าของเดือนเมษาเขาเขาก็ปลูกแล้ว ช่วงนี้เขาก็เตรียมดินแล้ว ที่เขาทำแบบมืออาชีพนะ อันนี้เอาเหน็บไว้ก่อน พอโตเดี๋ยวค่อยย้าย เหน็บไว้ก่อน จะเอาดินนี่รีไซเคิลไปปลูกผักในกระถางดินนี้ มันไม่เหมาะสำหรับดินเพาะ เพาะเมล็ดพันธุ์เพาะผัก น่าจะเหมาะ ดินปลูก เวลาย้ายน่ะมีดินออกมาแบบนี้ดี นิดนึงไม่ต้องเอาเยอะ มันจะติดไวพริกก็เหมือนกันมะเขือก็เหมือนกัน พวกต้นกล้าผักทุกอย่าง ต้องค่อยๆจับ เวลาเราเอา ไม้ตะเกียบเนี่ยเรา แตะส่วนนี้นะ อย่าไปแตะส่วนแบบใกล้ๆเขาเรียกอะไรนะ แตะส่วนรากทับแบบนี้ไม่ได้มันจะหัก ต้องค่อยๆจับ ถ้าจับแรงมันก็ไปเลยนะ หักเลยแหละ ที่สวนการให้น้ำนี่จะให้แบบชุ่มไปเลยนะ แล้วก็งดไปสองวันสามวัน เพราะว่าดินนี้มันค่อนข้างจะชื้นอยู่แล้ว เป็นดินแบบย้ายต้นกล้า ไม่เน้นน้ำ ถ้ามันติดแล้วทีนี้รากมันเริ่มเยอะ ต้นมันก็จะเหี่ยวง่าย อาจจะแบบวันเว้นวันให้น้ำก็ได้ นี่เดี๋ยวค่อยมารดอีกสองรอบ อันนี้มันอาจจะนอนนะ เดี๋ยวประมาณสักสองวันสามวันมันก็จะดีดตัวเองไม่มีปัญหา